จะ2 วันแล้วขายแต่เสาร์อาทิตย์แล้วเดี๋ยวนี้ แก่แล้วไม่ไหวแล้ว ดูไหม โอเคไหม รุ่นใหม่มากินก็มาก็มีอยู่นะแต่ว่าเรามาแต่เสาร์อาทิตย์บางทีเขาไม่รู้ สดน้ำจิ้ม ใจอร่อย ถ้าคนเห็นรูปป้าถ้าเคยกินของป้าเขาจะจำป้าได้ คนก็มีมาถ่ายไปก็มี จำได้หมด พุทธเราแล้วเมื่อก่อนรถหนาแน่นสาย25ก็เลี้ยวนี่สาย4ก็เลี้ยวนู่นสะพานนี้ไม่มีพระปกเกล้าสะพานเลี้ยว โอเคนะ เสียดายเพราะลูกป้าเขาไม่ทำต่อป้า เขามีอาชีพเขาเนาะ มีคนบอกป้าหนูเสียดายถ้าป้าไม่ขายหนูจะไปกินที่ไหนอ้าวฉันก็ไปกินเจ้า มันไม่ถูกใจหนูไว้ ลูกป้าเขาไปทำอย่างอื่นนะเขาไม่ทำปลาหมึก อุ้ยป้าลืมเทน้ำจิ้ม แบบซื้อบ้านแล้วก็เปิดของเราเอง ดูน้ำจิ้มป้าไหมล่ะ ขายได้นะจิ้มป้าไม่เหมือนของที่อื่น อันนี้เคี่ยวนานมากถึงจะได้เป็นเหนียวอะค่ะ ส่วนมากจะไม่มี ส่วนมากจะไม่มีแบบนี้ แต่คนรุ่นใหม่อ่ะเขายังไม่เจออย่างนี้เขาก็ไปกินอย่างนั้นก็โอเคแล้วไง ค่ะ อร่อยตอนบ่ายลูกค้าป้ามาต้องรอแล้วลูกมันยังไม่ไฟแรงไม่ได้ไม่ไข่มันไหม้ รสชาติไม่เหมือนใคร ป้าไม่มีชื่อร้านนะป้าใส่หาบขายอยู่ข้างๆห้างนัมเบอร์วันเก่าอ่ะตรงเนี้ยร้านซีรินเนี่ย ตรงข้ามห้างดีโอสยามถนนบูรพา ขายตอน 9:30 ออกมาจะ วันเสาร์อาทิตย์ โอ้2 วัน รับได้เลย
เอาแบบไหนดีลูก แบบนี้นะ หรือเอาแบบหนวด เอาแบบนี้แล้วกันเนาะ เนาะ น่ากินดีนะ
เม็ดเล็กเนี่ยอร่อยมาก เวลาป้ากินนะป้าจะกินอันเนี้ย
เอาหนึ่งไม้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นับก่อนค่ะ